ก็จะเดินเคียงข้างกัน โดนทนายปากแดงฟ้องหาว่าไปออกรายการถกไม่เถียงช่อง7แล้วไปบอกว่าแอมเป็นคนโกหก แอมเป็นคนปั่นหัวตำรวจ นะครับนี่คือข้อความในคำฟ้องนะฮะมีแค่2ประเด็น โดยทนายปากแดงแล้วก็แอมไซยาไนด์บรรยายฟ้องว่าความจริงแล้วแอมเป็นคนดีมากเป็นคนน่ารัก นะเป็นคนดีไม่ใช่คนเลวการที่ระพีบอกว่าแอมโกหกนั้นจึงเป็นความเท็จอันนี้เขาบรรยายฟ้องมานะ ทั้งที่คุณระพีบอกว่าแอมไม่ได้พูดความจริงหลายประเด็นเช่นเรื่องเท้าแชร์เรื่องบุคคลในภาพไม่ใช่แอมกระเป๋าของก้อยไม่ได้เอาไปสิ่งเหล่านี้คุณระพีแจ้งกับผมว่า จริงๆแล้วสิ่งที่แอมพูดนั้นยังคลาดเคลื่อนอยู่กับข้อเท็จจริงก็น่าจะเรียกว่าโกหกได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องไปสู้กันที่ศาลนะครับเพราะคุณระพียืนยันว่าสิ่งที่คุณแอมพูดว่าไม่ได้เป็นเท้าแชร์ นะไม่ได้ขโมยกระเป๋าของคุณก้อยไปไม่ได้เอามือถือไปไม่ได้เอาเงินสดไปคุณระพีบอกว่า เร็วๆนี้ที่ผ่านมานะบิ๊กโจ๊ก นะวินวินคุณแก้วก็ได้พบ นะกระเป๋าของคุณก้อยผู้ตายเรียบร้อยแล้วก็เท่ากับว่าสิ่งที่บรรยายในคำฟ้องนั้นเป็นความเท็จหรือไม่เป็นการใส่ร้ายกลั่นแกล้งระพีหรือไม่ ซึ่งคุณระพีก็บอกกับผมนะครับว่า ถ้าคดีนี้สู้ชนะ ก็อยากจะให้อาจารย์เดชาเนี่ยฟ้องกลับแอมและทนายปากแดงร่วมกันฟ้องเท็จ ผมก็บอกว่าถ้ามันเท็จเราก็ต้องฟ้องกลับ นะแต่ถ้าไม่เท็จก็ปล่อยไปก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีแอมไซยาไนด์และได้ข่าวว่าทนายปากแดงเลื่อนการพบพนักงานสอบสวน นะครับ การที่ทนายปากแดงเลื่อนการพบพนักงานสอบสวนก็อาจจะมี2เหตุผลนะครับที่ตำรวจเขาวิเคราะห์คือ1ถึงแม้ศาลจะไม่ได้ออกหมายจับนะทนายปากแดงนะครับนะเนื่องจากว่าข้อหาเดียวกันมาตรา184เรื่องการทำลายพยานหลักฐานเนี่ย ผัวของคุณแอม ก็ใช้หมายเรียกเพราะนั้นศาลก็เลยมองว่าน่าจะเป็นมาตรฐานเดียวกันก็ใช้หมายเรียกเหมือนกัน แต่การที่พนักงานสอบสวนเรียกทนายปากแดงมาพบพนักงานสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนมีสิทธิ์พาทนายปากแดงไปศาลเพื่อให้ศาลออกหมายขังได้นะครับ เป็นไปตามวิอาญามาตรา134ถ้ามีเหตุตามมาตรา71ถ้าพนักงานสอบสวนเห็นว่าทนายปากแดงอาจมีพฤติการที่อาจเป็นอันตรายต่อคดียุ่งเหยิงพยานหลักฐานทำลายพยานหลักฐานหรืออะไรทำนองนี้พนักงานสอบสวนสามารถใช้ดุลพินิจ นะครับ นะ สามารถใช้ดุลพินิจ นะครับสามารถใช้ดุลพินิจพาทนายปากแดงซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีทำลายพยานหลักฐานไปศาลและให้ศาลออกหมายขังไว้ที่เรือนจำได้อันนี้เป็นดุลพินิจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทนายปากแดงเลยเลื่อนไม่มาพบพนักงานสอบสวนกองปราบหรือไม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะพอไม่ออกหมายจับแล้วขัง ทนายปากแดงไม่ได้ไม่ใช่ครับ จับไม่ได้ถ้า ออกหมายเรียกพอมาปุ๊บ สามารถพาตัวไปศาลแล้วออกหมายขังได้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพนักงานสอบสวนและพนักงานสอบสวนก็มีสิทธิ์ในการคัดค้านการประกันตัวอันนี้เรียนให้ทราบ เราเอาเรื่องคดีความก่อนนะเดี๋ยวเรามาเรื่องการเมืองนะครับ นะอันนี้ก็ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเพื่อทราบ ผมเป็นทนายความมานาน38ปีแห่งวิชาชีพ ทนายความคนไหนนะครับถ้ามีพฤติกรรมอะไรต่างๆที่ดูแล้วอาจจะเป็นอันตรายของต่อสังคมผมหมายบุคคลทั่วไปไม่ได้หมายถึงทนายปากแดงนะทนายคนไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ทนายปากแดง ถ้ามีพฤติกรรมที่ดูแล้ว เป็นอันตรายต่อสังคม นะเป็นอันตรายต่อสังคมนะครับถ้าสมมุติว่าผมเห็นนะผมจะวิพากษ์วิจารณ์ การวิพากษ์วิจารณ์ทนายความด้วยกันไม่ได้ผิดมรรยาททนายความนะครับทนายความไม่ใช่เทวดามาเกิด นะนายกยังวิจารณ์ได้เลย นะสสก็วิจารณ์ได้ทนายความก็วิจารณ์ได้ ถ้าดูแล้วพฤติกรรมนั้นมันดูแปลกๆมันดูน่าจะเป็นอันตรายต่อสังคม นะสมมุติว่ามีทนายความคนหนึ่งนะเป็นเรื่องสมมุติ มีพฤติกรรมในการทำลายหลักฐาน นะครับนะมีพฤติกรรมในการทำพยานหลักฐานเท็จสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุติ นะพฤติกรรมดังกล่าวเป็นอันตรายต่อสังคมผมในฐานะ เป็นทนายความรุ่นพี่หรือในฐานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งมีผู้ติดตามประมาณ2ล้านคนทุกวันนี้มีผู้ติดตามประมาณ2ล้านคนเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องเตือนภัย เตือนพี่น้องประชาชนให้เห็นถึงภัยของผู้ประกอบวิชาชีพทนายความบางคนซึ่งส่วนน้อย ผู้ประกอบวิชาชีพทนายความในประเทศไทยมี 80,000 คน นะถ้าเราเห็นคนไหนไม่ดีเราสามารถวิจารณ์ได้ไม่ได้ผิดมรรยาททนายความอะไรนะครับ นะถ้าทำตัวไม่ดีเราวิจารณ์ได้ นะครับทำตัวหรือทนายความบางคนทำตัวเป็นศาลก็วิจารณ์ได้มันไม่ใช่ศาล นะครับเพราะฉะนั้นวิจารณ์ได้หมดอะไรถ้าดูแล้วไม่เหมาะสมวิจารณ์ได้ทนายไม่ใช่เทวดาทนายไม่ใช่อภิสิทธิ์ชนวิพากษ์วิจารณ์ได้ไม่ได้ผิดมรรยาททนายความไม่มีนะครับวิจารณ์นะครับ และบางคนบอกทำไมไม่ปกป้องวิชาชีพทนายความด้วยกันปกป้องเฉพาะทนายความที่ดี ทนายโจร ทนายสีเทาทนายชั่วเราไม่ปกป้องครับ ทนายตบทรัพย์ หลอกลวงลูกความ นะทิ้งคดีไม่ไปศาล นะทำพยานหลักฐานเท็จ ทนายร่วมกันวางแผนฆ่าผู้อื่นเหมือนกับทนายที่ผ่านมาในคดี นะร่วมกันฆ่าจำได้ไหมคดีที่เอ็กซ์จักริดอันนั้นทนายความร่วมกันจัดหามือปืน นะครับทนายความร่วมกันหาจัดหามือปืนไปฆ่าคน ศาลประหารชีวิตทนายความปลอมพินัยกรรมนี่ผมรับคดีมานะเป็นทนายความแต่ร่วมกันปลอมพินัยกรรม ร่วมกันปลอมเอกสารร่วมกันฟ้องเท็จมีความผิดนะ ผมไม่ได้หมายถึงคดีทนายแอมนะหมายถึงทุกคดี ทนายความเป็นทนายความโจทก์ฟ้องเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่น โดยทนายความร่วมมือกับโจทก์ฟ้องบุคคลอื่นเป็นความเท็จทนายความก็ถือเป็นตัวการร่วมในคดีฟ้องเท็จ นะ ไม่ใช่เป็นทนายความมันจะฟ้องเท็จกลั่นแกล้งใครก็ได้ไม่ใช่โดนฟ้องนะครับ ร่วมกันฟ้องเท็จนะครับถึงแม้ท่านจะเป็นทนายความ นะอันนี้ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงคดีแอมนะหมายถึงทุกคดี ทุกวันนี้ อาชีพทนายความ ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าบางครั้ง ทำผิดให้เป็นถูกทำถูกให้เป็นผิดเข้าข้างคนร้ายเข้าข้างคนผิดสิ่งเหล่านี้ ผู้ประกอบวิชาชีพทนายความก็ต้องระมัดระวัง ผมเป็นทนายความคดีฉ้อโกงประชาชนผมก็จะเน้นเรื่องการเจรจา หาเงินมาคืนเขารับสารภาพศาลจะได้ลดโทษ ถ้าไปฆ่าคนตายก็ต้องแนะนำให้ลูกความรับสารภาพ ไม่ใช่ว่าลูกความไปฆ่าคนตายนะอันนี้หมายถึงคดีอื่นๆที่ไม่ใช่คดีแอมไซยาไนด์ลูกความไปฆ่าคนตายไปวางแผนฆ่าเขามา 10-20 คนกลับไปแนะนำให้ เอาพยานหลักฐานไปซุกซ่อนไว้แล้วอ้างว่าจะไปใช้เป็นพยานในชั้นศาลถ้าแบบนี้ถือว่าเป็นทนายความที่ทำผิดข้อบังคับ นะแล้วก็เป็นทนายความที่ไม่มีศีลธรรมไม่รู้จักบาปไม่รู้จักบุญคุณโทษ ลูกความเราฆ่าเขาตายแล้วบอกว่าเดี๋ยวเอาปืนไปซุกซ่อนไว้เอากระเป๋าไปซุกซ่อนไว้เอาเก็บไว้เป็นพยานในชั้นศาลถ้าเป็นทนายความลักษณะแบบนี้ เรียกว่าเป็นทนายความที่ไม่มีศีลธรรมอันนี้ผมหมายถึงพูดถึงคนอื่นนะครับไม่ใช่คดีแอมไซยาไนด์เพราะฉะนั้น เป็นทนายความต้องมีศีลธรรม ต้องมีจรรยาบรรณในวิชาชีพถ้าลูกความไปร่วมกันฆ่าคนตายเป็นสิบสิบคนยังไปแนะนำให้สู้ทั้งที่พยานหลักฐานชัดเจนอันนี้มันก็ไม่ไหว อันนี้พูดถึงคดีอื่นๆนะไม่ได้พูดถึงคดีแอมแล้วก็ทนายความนะครับ ไม่ควรจะไปฟ้องร้องตำรวจอย่างเช่นกรณีคดีของแอมไซยาไนด์ไม่ควรไปข่มขู่ฟ้องตำรวจ ทั้งที่ตำรวจเขาทำตามหน้าที่บิ๊กโจ๊กเขาทำตามหน้าที่ไม่ใช่ไปขู่ฟ้องเขาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม นะครับเข้าใจนะอันนี้ฝากไว้ การจะเลือกใช้ทนายความนะก็ต้องดูประวัติดูลักษณะการพูดการจาอะไรต่างๆประกอบความรู้ประสบการณ์ต้องดูด้วย ตอนนี้ทนายความเราก็ถูกกล่าวหาถูกอะไรต่างๆเยอะแยะ มากมายโดยเฉพาะทนายความดังๆนี่ก็โดนเยอะ นะครับ นะก็เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชน